กับคอมเมนต์นั้น
อะไรนะครับ
รักนะครับ
รักนะครับ
เรียกว่าเราเผื่อแผ่ความรักให้กับทุกคนครับผมก็ไม่ได้บอกแค่เขาคนเดียวบอกก็เพื่อนๆก็บอกเหมือนกันพ่อแม่ก็บอก
นี่ ว่าจะไม่เห็นคอมเมนต์เพื่อนเลยไปคอมเมนต์เขา
คอมเมนต์ใหม่ก็คอมเมนต์เหมือนกัน นี่บอกรักดาวิบ่อยจะตาย
หรอ
ไหนเลื่อนดูดิ
ยังไงนะยังไงนะ
สองเลยเหรอ
อ่ะเป็นไงบ้าง
ครับ
เป็นไงคำอวยพรของเขา
คำอวยพรน่ารักน่ารักครับซึ้งซึ้ง
ซึ้งไหมฮะ คือปกติเขาเป็นแนวโรแมนติกอยู่แล้ว
อันนี้นานๆทีนะนานๆทีจะเป็นอย่างนี้ทีใช่
อ๋อเหรอ ปกติเขาไม่ค่อยหวาน
ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆก็จะเป็นคนที่แบบเหมือนค่อนข้างจะ
แล้วปกติเขาเป็นยังไงอ่ะ
นิ่งๆหน่อยกักๆอะไรเงี้ยครับผม
แล้วของขวัญที่เขาส่งไปที่บ้านถูกใจไหม
ก็ถูกใจ ก็ได้ใช้แล้ว
ได้เป็นไรพี่มิว
เฮ้ยให้ spoil เลยเหรอไม่มีใครรู้เลยอ่ะ
ไปเลยอยากรู้
ก็เหมือนประมาณว่าคือเขารู้ว่าเราชอบดูพวกหนังซีรีส์ครับเขาก็เลยจัดเซต home theater มาให้
โอ
ก็ดูเพลินดีเหมือนดูในโรงหนังอะไรเงี้ย
้ home theater มาติดตั้งที่บ้านเราเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็เหมือนเอาก็ช่วยกันเองนั่นแหละ
เราต้องสร้าง
อ๋อ
<laughs> ต่อกันเอง
ห้องโฮมเดียวเลยไหม
มันก็เป็นห้องเดิมนี่แหละครับผมแต่ก็เอาแบบเอามาต่อกันเอง
แต่ก็เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่
ตุลก็คือมาติดตั้งให้เองเลย
ไม่มิวติดตั้ง
ผมติดตั้งผมไปนั่งแกะ
ยังไงนะพอติดตั้งเสร็จแล้วเขามาดูกับเราไหมมัน surround ไหม
ก็ surround ครับผม ชอปเปอร์เฮาเลย
ได้ลองอยากได้ลองดูอยาก
ได้ลองดูแล้วครับผมก็ดูไปหลายเรื่องแหละเพลิน
มีรีวิวเลยบอกเขาว่าเออดีมากอะไรเงี้ยถูกอกถูกใจยังไงอะไรเงี้ยพี่มิว
ๆแล้ว ก็บอกส่วนตัวไปเรียบร้อยแล้ว
บอกไปว่า
ก็ชอบชอบ
หมายถึงชอบ home theater หรือว่า
ชอบเขาหรือชอบ home theater
ชอบของขวัญ
นี่แหละนี่แหละ
ก็แอบได้ดูเหมือนกันครับเหมือนก็ได้ส่องทวิตเตอร์แล้วแบบแฟนๆก็เดี๋ยวโพสต์มาให้ดูว่าเนี่ยเป็นตัดมาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
เอาแต่ว่าวันนั้นที่เขามาออกงานแล้วให้สัมภาษณ์คือไม่ได้บอกเราก่อนว่าจะพูดนะหรืออะไรอย่างงี้
ก็น่ารักดีครับ คือเหมือนเขาก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวจะมีงานนะแล้วก็ต้องมีสัมภาษณ์อะไรเงี้ยครับผมแต่ก็ยังไม่ได้แบบไม่ได้เข้าไปดูยาวๆว่าเป็นยังไงบ้าง
อึ้งไหมอึ้งกับคำสัมภาษณ์ไหม
มันก็น่ารักดีนะ
ใช่เพราะเขามีอันหนึ่งที่คนว่ากำลังศึกษา
การศึกษาการอย่างเงี้
พี่มิวรู้สึกไงกับคำนี้กำลังศึกษา
ย
ก็เหมาะกับชื่อผมดี
ทำไมอ่ะ
ผมชื่อศุภศิษฎ์ครับผม
แปลว่า
พระตั้งให้แบบว่า
แล้ว
แปลว่า
คงแก่การเรียน แล้วก็ต้องเรียนรู้ศึกษากันไป ในทุกๆเรื่อง โยงไปไหนเนี่ย
จบปริญญาโท
งงมากแกะแพดเอาซะงงเลย
เออถ้าเขาบอกว่ากำลังศึกษากันอยู่แล้วถ้าถามว่าเรากับมิว
กับ
กับพี่ตุล
มิวกับตุลยังไง
ยังไง
ก็ตามที่เขาบอกแหละก็ศึกษากันไปเรื่อยๆไม่ว่าในฐานะอะไรก็ตามเลยครับ
นี่
เริ่มตะกุกตะกักแล้ว
แต่พอเห็นเขาให้สัมภาษณ์เราโล่งไปพี่มิวว่ามัน
โล่งเหรอ
เราว่ามันก็เหมือนแบบอ่ะก็ต่างฝ่ายต่างก็ออกมาพูดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็สบายใจแล้วกันครับก็ต้องโล่งแหละก็สบายใจครับผมที่ก็เหมือนเขาก็พูดในมุมเขาเราก็พูดในมุมเราแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไปในทิศทางเดียวกันเลย
แต่หลายคนมองว่ามันเหนือความคาดหมายเพราะปกติตุลไม่ค่อยพูดและแสดงออก
อ๋อใช่ไหมผมก็เหนือความคาดหมายเหมือนกัน
จริงเหรอ
จริงเหรอ
เซอร์ไพรส์เหมือนกันเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับผม
เราดู real time ไหมวันนั้น
ไม่ได้ดูเลยครับมาตามดูทีหลังเขาเนี่ยแหละเป็นคนบอกให้ตามดู
เออ
เนี่ยว่าสัมภาษณ์เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ยิ้มไหมยิ้มไหมเรายิ้มไหม
ดูแล้วยิ้มไหมแอบยิ้มกับโทรศัพท์
บิดไหมนั่งดูไปแล้วบิดเขิน
เราต้อง <laughs> ก็น่ารักดีครับน่ารักดี
จะมีโอกาสร่วมงานกันไหมคะแบบว่าออกงาน
เออออกงานคู่กันไหมมิว
คู่อะไรเงี้ย
ก็มีโอกาสครับผมก็มีหลายๆแบบหลายๆงานติดต่อมาเหมือนกันแต่ก็อยู่ในช่วงคุยอยู่ว่าเอ๊ะเราควรจะรับหรือไม่รับอะไรยังไงดีเรื่องคิวด้วยครับ
เออ
จริงๆมันมองภาพออกไหมว่า
ดูต้องดูรูปแบบงานนะว่าเป็นงานแบบไหนหรือว่าอะไรยังไง
ก็เอาจริงถ้าเป็นงานที่เหมือนเหมาะสมกับเราแล้วกันก็รู้สึกว่าก็เหมาะที่จะรับ
เราให้เรียกว่า
จริงๆเขินไหมขนาดเราออกคนเดียวเรายังเขินเลยถ้าออกคู่เขาไม่เขินกว่านี้หรอ
นั่นไง
มันก็เป็นเพื่อนกันไม่เห็นต้องเขินเลย
เออเพื่อน
เออเอ้ยเหรอ
เออเพื่อนกันไม่ต้องเขิน
ศึกษาดูใจแสดงว่ามันไม่ใช่เพื่อนแล้วมันมากกว่า friend zone แล้วนะ
เป็นพี่น้องและเพื่อนที่ศึกษาดูใจกัน
อ๋อ
อ่าไอ้ที่ดูใจกันคือดูใจยังไงครับมิว
แฮชแท็กยาวจังเลย
เออ
ก็มีเยอะเหมือนกันแต่แค่ลงบ้างไม่ลงบ้างอะไรครับ
เก็บไว้ดูกันเองบ้าง
เก็บไว้ดูบ้าง
เวลาจะลงรูปสกรีนเยอะไหมพี่มิว
อะไรนะครับ
เวลาจะลงรูปสกรีนเยอะ
ต้องส่งให้เขาดูไหมว่ารูปนี้
เซ็กซี่ไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือก็พยายามครับบางทีเขาก็ชอบบอกว่าเนี่ยไม่ยอมส่งมาให้ดูเลยเวลาลงรูปอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่พอลงเนี่ยมันก็รอดทั้งคู่นะหมายถึงว่าซิกแพคมันก็ได้ทั้งคู่นะ
ของเรา
มันก็เหมาะสมกันอยู่
เรามีแอปพลิเคชันช่วยครับ
อ่า
ไม่แอปด้วยเหรอพี่ใช้แอปเหรอ
ก็ต้องบ้างนิดนึง
เออ
มันห่วงในกันและกันบ้างไหมแบบ โอ้เยอะไปแล้วนะอะไรเงี้ย
อ๋อเอาจริงๆก็ไม่ค่อยครับผมรู้สึกว่ามันเหมือนแบบเหมือนเรื่องร่างกายก็เป็นสิทธิของแต่ละคนแล้วกันก็แล้วแต่เลย
เออ สิทธิ เออ
โอเคนะ
วันเกิดไปกินข้าวนี่ยังไง
ไม่เกิดวัน
แหล่งข่าวเขาก็ซิปมาเลยว่าเออวันเกิดไปกินข้าวด้วยกัน
เกินเกินเกิน
ก็มีไปกินก่อนครับผมเพราะว่าวันเกิดเนี่ยไปมิลานแฟชั่นวีค
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยไม่ได้อยู่ที่ไทยวันเกิดครับ
มีของขวัญให้แล้วเนาะ
ใช่เรียบร้อยแล้ว
เออมีอวยพรยังไง
ไม่พอเนาะ
อวยพรก็คือที่เขาโพสต์เลยหรือว่า
ที่โพสต์แหละก็ส่วนใหญ่ก็จะเรื่องแบบเรื่องงานเรื่องความสำเร็จอะไรพวกนี้ครับ
เออ มีความเป็นห่วงอะไรกันบ้างไหมระหว่างกันพี่มิวที่แบบว่าตั้งแต่ รู้จักกันอะไรเงี้ยเป็นห่วงอะไรเรื่องสุขภาพหรือเรื่องอะไรยังไงบ้าง
ก็ เขาก็อย่างของเขาก็เริ่ม ขึ้น30แล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพเหมือนกัน
เออ
ก็อยากให้ดูแลตัวเองเยอะๆอะไรเงี้ยบางทีหมอนัดบางทีเขาก็แบบทำงานหนักเกินแล้วไม่ค่อยไปหาหมอ
เออ มีปรึกษากันบ้างไหมเพราะเห็นเหมือนตุลก็จะทำธุรกิจทำอะไรใดๆ
ใช่ครับก็คุยกันทุกเรื่องเลยครับผมว่าแบบต้องยังไงบ้าง <laughs> ใครพูด <laughs> ก็แบบ
อ่ะสายเอฟเฟกต์
ทำอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยเพราะอย่างผมก็จบทางวิศวะมาเหมือนกันก็แบบเรื่องธุรกิจก็เลยแบบให้คำปรึกษาเขาได้
อ๋อ เออก็เป็น partner ในชีวิตจริงแล้วก็ partner คำปรึกษา
ใช่ เรื่องการทำงาน
อ่า
แต่พอกลับมาอยู่ไทยเราบินตลอดเลยเนอะ
เออ
เออใช่ช่วงหลังๆนี่เป็นงาน
เออแปลกเหมือนกัน ใช่ส่วนไปงานต่างประเทศเยอะครับทั้งเดี๋ยวช่วงมีนาเมษาก็ไปต่างประเทศเยอะเหมือนกันครับ
ไปต่างประเทศเยอะมาก
แต่ก็ไปด้วยกันไหมเขาตามไปด้วยไหม
นี่ก็ไปคนเดียวได้แหละไปทำงาน
อ๋อเหรอ
พอเขาไม่ได้ไปด้วยแล้วมันรู้สึกยังไง
เออคิดถึงไหมฮะ
ก็เราก็มีวิดีโอคอลไง
อ่า ก็หายคิดถึง เออ
อ่ะโอเคนะ
ถ้าเน็ตไม่ดีก็เท็กซ์
ต่อ Wi-Fi
เอา
อ่ะ
ไวไฟโรงแรมแล้วกัน
ถ้างั้น
นี่แหละคนจริง
เออข้างในเขาเรียกแล้ว
ยังไม่ได้พูดเรื่องงานเลยเนี่ย
รักระยะไกลไม่มีผลเนาะพี่มิวเนาะ
สุดท้ายแล้วคือ
เออเราวิดีโอคอลวิดีโอ
อ้าว
สุดท้ายแล้วมิวศุภศิษฎ์ไม่ตายใหม่
คอล
เออไม่เคยตายใหม่ไม่เคยตายใหม่ไปเรื่อยๆ
นี่แหละ
พอแล้วก็
เอามิวฝากผลงานเลยผลงาน
สุดท้าย อยากยินจากปากพี่
ไปเรื่อยๆนี่ความหมาย
เอาผลงาน
มิวอ่ะ
ดีไหมเนี่ยว่า
ผลงานหน่อย
รักนะครับพูดยังไงฮะ
รักนะครับ
นี่แหละได้ไฮไลท์